ตอนนี้ก็จุดธูปไปแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งธูปไปไกลในกันเนาะว่าสิได้ตัวใดครับพี่น้องขอสามตัวตรงๆเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้เอาน้ำมาถวายเนาะพี่น้อง ก็เลยขอโชคลาภในเพิ่น ในปู่ย่าเนาะ อยู่ที่โรงเรียนเก่าครับพี่น้องเนาะโรงเรียนห่าง ผมเองยามค่ำๆก็เลยมาจุดธูปขอ เลขเด็ดไปข้ามโขงเมืองลาวของมื้อนี้ครับพี่น้อง ของวันที่เจ็ดเนาะ ครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งเริ่มเอาในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ ลูกหลานก็มาขอเพิงบารมีเด้อปู่ เพื่อลูกหลานบ่มีเงินมีทองก็เลยมาขอเพิงบารมีปู่ ปู่มีฤทธิ์มีเดชหูแก้วตาทิพย์เนาะ บางเทื่อบางคราวลูกหลานหูเฒ่าบ่ถึงการหรือเฮ็ดหยังผิดพลาดไป ให้อภัยลูกหลานเด้อ ลูกหลานก็บางเทื่อก็บ่ฮู้คือกัน เนาะ แนวผิดแนวถูก คันเฮ็ดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัย ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงมีความสุขความเจริญเด้อ ค่ำแห้งแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่าค่ำเติบแล้ว ยังมาหาแนวทาง เอฟ ซี อยู่พี่น้องโอ้จนไฟติดล่ะ ไฟถนนติดแล้วพี่น้องโอ้ค่ำล่ะ ยังมาหาแนวทาง เอฟ ซี อยู่เนาะเราก็มาลุ้นตัวที่สามด้วยกันครับพี่น้องสองตัวแรกก็น่าจะเป็น เจ็ดเจ็ดเนาะ มื้อนี้ไปเที่ยวเพื่อนบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาหาแนวทาง ไปเที่ยวเพื่อนบ้านให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งมาเอาในกันเนาะ เที่ยวเพื่อนบ้านครับพี่น้อง สามตัวตรงๆเด้อปู่ เจ็ดเจ็ดชัดดีครับพี่น้องเนาะ ตัวที่สาม เป็นอย่างเนาะพี่น้องเบิ่งหัวก็ใหญ่ดี ครับพี่น้องเนาะ เจ็ดเจ็ดหยังครับพี่น้อง คล้ายๆเลขเก้าเนาะ ตัวที่สามคล้ายๆเลขเก้าครับพี่น้อง เจ็ดเจ็ดเก้าวะ แต่ว่าเลข เจ็ดตัวกลางมันมีแถบข้างหลังครับพี่น้องเนาะ มีแถบข้างหลัง ยาวขวางครับพี่น้อง แต่ว่าเจ็ดข้างบนก็เริ่มชัดดีครับพี่น้องเนาะเริ่มขึ้นสีดำชัดเจน ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าจุดกลางของเลขเจ็ดตัวข้างบนนั้นเป็นแตกๆครับพี่น้องเนาะแตกๆเป็นแตกๆดำๆจุดกลางเลขเจ็ด ตัวข้างบนครับพี่น้อง เนาะ ตัวข้างล่างก็ยังใหม่อยู่พี่น้องใหม่บ่ทันสุดเนาะ ตัวข้างบนนั้นเป็นเลขเจ็ด ที่แตกกลางครับพี่น้องตามสายตาเบาเสียงข้านเนาะ หรือสิเป็นตัวอื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าบางเทื่อเนาะ เจ็ดนี่แทนหนึ่งได้ว่าสั่นครับพี่น้องเนาะ เจ็ดนี่แทนหนึ่งได้เพิ่นว่าอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่ง ก็ได้พี่น้องเนาะเจ็ดแทนหนึ่งได้เพิ่นว่าครับพี่น้อง ผมก็เว้าไปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องแล้วบางเทื่อมันก็เป็นจั่งซั้นเนาะพี่น้อง โอ้ส่วนเลขข้างล่างก็ไหม้เป็นสีแดงครับพี่น้อง เอาไหม้เป็นสีแดงครับพี่น้องเนาะ ตามสายตาก็ เจ็ดเจ็ด เก้าครับพี่น้องเนาะตามสายตาเจ็ดเจ็ดเก้า หรือหนึ่งหนึ่งเก้าครับพี่น้องเป็นแถบข้างหลังเลขเจ็ดตัวกลางนี้ เพิ่นใส่บอกว่าหนึ่งบ่หรือจะไดครับพี่น้องเนาะ อันเว้าไปหลายตัวมันก็สิหลายตัวครับพี่น้อง สรุปตัวเลขเนาะพี่น้องเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเจ็ดเจ็ดเก้า ไปเพื่อนบ้านเย็นนี้ครับพี่น้องเนาะเจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้อง เจ็ดเจ็ดเก้า สรุปตัวเลขเนาะพี่น้องเจ็ดเจ็ดเก้า ครับพี่น้องเฮา เจ็ดเจ็ดเก้า ให้เฮงๆปังๆเรื่อยๆกันทุกคนครับพี่น้องเนาะเจ็ดเจ็ดเก้า ครับพี่น้อง ให้มันมานให้ออกสามตัวตรงๆเด้อปู่สาธุสาธุ บ่ได้มาขอพ่อเถือเป็นครั้งแรกครับพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรก ออกสามตัวเด้อสาธุสาธุ